อุ้ยพี่น้องครับ เหลืองเออเฮอเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นก็งามพร้อม สำหรับเตยด่างครับไม้ประดับชนิดหนึ่งเนาะ ปลูกอยู่พื้นที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมะค่าบุรพามหาสารคาม ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับปลูกได้ปีที่สองครับ ผลปรากฏว่า แตกนอแตกกอนะครับขยายพันธุ์ในหลายเลยทีเดียวนะครับ อนอกจากเขามีการปลูกนะครับอยู่ภายในตัวบ้านนะครับแล้ว นอกจากนั้นกะผมพร้อมทีมงานกะมีการขยายพันธุ์ครับ เอาไปปลูกใส่กระถางเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ แฮปปี้การเกษตรนะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนอกจากมีไม้ผล ไม้ป่านะครับแล้วก็มีไม้ชนิดต่างๆแล้วนะครับไม้ประดับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ แฮปปี้การเกษตรนะครับมีการขยายไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดที่มักไม้ประดับเนาะนะครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อได้ครับมีทั้ง ใส่กระถางเล็ก ใส่กระถางกลาง แล้วก็ใส่กระถางใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดที่มีความสนใจนะครับ ก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับอยู่ที่นี่ครับแฮปปี้ การเกษตรนะครับ ครับเอาสำหรับมื้อนี้เนาะผมพร้อมทีมงาน ก็สิได้นำเอาเตยเหลืองเตยด่างเฮานี่ละเออ เตยด่างซึ่งมีลักษณะสีเหลืองเขียวต่างๆนี่ครับ อ่านอกจากอยู่ในพื้นที่บ้านแล้วนี่ ก็สิมีการขยายพันธุ์เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ก็สิเอาไปปลูกบริเวณ อ่าหน้าบ้านเนาะครับเนาะอันนี้คือตรงบริเวณถนนครับพี่น้องครับ เห็นชัดบ่น้อนะครับอืมตรงบริเวณถนนหน้าบ้านเนาะ นะครับนะครับนี่ครับอืมนี่นี่ครับพื้นที่ตรงนี้เนาะ เออนี่คือที่นี่ครับ แฮปปี้การเกษตรครับจำหน่ายพันไม้ทุกชนิดนะครับนี่เด้อครับเด้อ นะครับรวมทั้ง ต้นเตยด่างด้วยนะครับนอกจากมีนั้นมีพืชผักสวนครัว มีไม้ผลมีไม้ดอกไม้ประดับไม้ป่า เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับอืมนะครับ ทุกชนิดเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับที่ แฮปปี้การเกษตรครับจำหน่ายพันไม้ทุกชนิดครับผม และนอกจากนั้นนะครับ แฮปปี้การเกษตรนะครับยังเป็น ศูนย์กลางการเพาะกล้ายางนาและก็เห็ดละโงก ของโลกนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศเดียวที่มี ที่มีเห็ดละโงกเนาะนะครับ ก็เลยอยากสิเฮ็ดให้มองนี้นะครับเป็นศูนย์กลางของ ต้นยางนาและก็เห็ดละโงกครับนี่คือผลงานนะครับ ของเห็ดละโงกเขาเนาะครับเนาะครับนี่ก็เลยให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับอยู่บริเวณ ป้ายอยู่ อยู่หน้าบ้านครับพี่น้องครับอยู่หน้าบ้านเนาะนะครับ นี่ครับบริเวณหน้าบ้านนะครับอืม สำหรับมื้อนี้นะครับกสิมาปลูกนี่ครับมาปลูก ต้นเตยด่างนะครับตรงบริเวณ ด้านหน้าบ้านครับนี่จากนี่จุดเริ่มต้นไปสุด สุดหัวเลยทีเดียวครับทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ อ่านะครับนี่คือนี่นี่คือ เอ่อคือหัวครับคือหัว ที่เราสิปลูกไปนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับในการสิปลูก เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสิมาสาธิตการปลูก ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเด้อนะครับนี่บริเวณถนนเนาะ นะครับ เบิ่งอีกทางนึงก็แล้วกันนะครับ นี่ครับทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ เพื่อสิให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมยามกัน สิได้ชมบรรยากาศดีๆนะครับอืม เอาบัดนี้เฮามาเบิ่งกันนะครับอืมตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย เอ่อตอนนี้เขาก็ได้เตรียมพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ เออนี่เตรียม ต้นเตยด่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอืมนี่ นี่ครับนี่นะครับ เอาบัดนี้ มาผมสิเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับว่าต้นเตยด่าง เอ่อต่างๆเป็นยังไงแน่นะครับเอาครับพี่น้องครับ นี่คือ ต้นเตยด่างครับเอา ให้เห็นชัดๆนิดนึงเพราะว่าไม่ไม่เห็นเงาเด้อครับเด้อ เอา สำหรับต้นเตยด่างนี่ครับอืมเป็นลักษณะของ ไม้พุ่มนะครับ ที่สามารถ ขยายพันธุ์นะครับโดยการแตกกอแตกนอนะครับอืม ซึ่งเป็นทรงไม้พุ่มนะครับซึ่งความสูงนะครับก็ประมาณ สักสามสิบถึงหกสิบเซนนะครับขึ้นอยู่กับว่า ตรงพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นนะครับมีมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนเนาะ นะครับ ซึ่งลักษณะของเขานะครับก็มีลักษณะเป็นกอกอนะครับมีลักษณะเป็นกอกอ โดยวิธีการนี้ครับเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเกี่ยวไม่เบิ้งนะครับนี่นะครับลักษณะเป็นกอเนาะ นี่นี่เนาะนะครับก็เลยทายถ้ำมื้อนี้ ได้เลือกงามย่ามดีครับ การขยายพันธุ์ของเขานี่ครับเห็นไหมครับมีลักษณะการแตกออกเป็นกอ จากกอที่ ปลูกกอเดียวครับหนุ่มขวัญชัยตอนนั้นปลูกกอเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็แตกกอออกเป็นแบบนี้นะครับ เอานอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็นกอน้อยๆไป นี่ครับพี่น้องครับนี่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  นี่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  จากต้นเดียวแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการแตกเป็นกอเล็กๆแบบนี้ครับนี่ กอเล็กๆแบบนี้นี่เห็นไหมครับนี่ นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับขยายพันธุ์ต่อไปนะครับและนอกจากนั้นครับนี่ครับนี่ นี่ นี่น้อยนี่แมนเบิดครับนะครับในการที่จะใช้ในการขยายพันธุ์เนาะ นะครับสำหรับต้นเตยเหลืองนะครับอืมนะครับ เตยด่างเตยด่างบ่เป็นเตยเหลืองเตยด่างที่มี ลักษณะสีเหลืองนะครับอืมส่วนสีของเขานี่ มีสีเหลืองครับ มีสีเหลือง และก็มีขอบสี เขียวนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ โดยจะมีสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับมีสีเหลืองอยู่ตรงกลางเนาะนะครับซึ่งบางพื้นที่เพิ่นกะเอิ้นว่าต้นเตยเหลืองนะครับแต่ว่าใน สื่อสามัญนะครับที่ประเทศไทย ที่คนไทยนิยมเอิ้นกันนะครับก็คือต้นเตยด่างนะครับและนอกจากนั้น ยังมีสื่อสามัญอีกหลายสื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพืชมงคลเพิ่นก็เอิ้นอีกอีกอีกสื่อหนึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปหนุ่มขวัญชัยสิเดมาเว้าจา ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะครับว่า ต้นเตยด่างนั้นนะครับใน เขามีการเอิ้น หรือว่าเขามีการเรียกชื่อนะครับ ในลักษณะของพืชมงคลเนี่ยเขาเอิ้นชื่อว่าจังไดเนี่ยเนาะนะครับเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับ หนึ่งเรารู้จักแล้วนะครับว่าลักษณะเป็นจังไดเนี่ย อันที่สองเรื่องของการขยายพันธุ์กวจาไปแล้วนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของประโยชน์ครับ สำหรับประโยชน์นี่ เฮาสิใส่ในการเป็นไม้ประดับนี่ครับ ซึ่งเฮาอาจสิมีการปลูกในลักษณะที่ผมให้เบิ่งคลิปตั้งแต่ตอนแรกนะครับปลูกเป็นแปลงนะครับ ซึ่งก็จะสามารถที่จะปลูกได้ เป็นแปลงอย่างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ภายในบ้านนะครับหรือว่าสองข้างทางทางเข้าบ้านทางเข้าหมู่บ้านต่างๆนะครับ นอกจากปลูกเป็นแปลงแล้วเรายังมีการปลูกใส่กระถางแบบนี้ครับ อ่า นะครับ ซึ่งอยู่ อยู่ที่แฮปปี้การเกษตรครับศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงมะค่าบุรพามหาสารคามของเรานะครับ ตอนนี้นี่ปลูกอยู่สามขนาด คือกระถางขนาดเล็ก เอ่อสามสิบห้าบาท สามกระถางร้อย เอ่อขนาดกลางคือ ห้าสิบบาทครับกระถางละห้าสิบบาทเนาะและอันนี้ขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับนี่โอ้เนี่ยครับ ใหญ่ก็ด้อนะครับ ผลปรากฏว่าเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับเบิ่งพี่น้องครับนี่ อุ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเบิ่งเนี่ย ได้บักเงี้ยเลยทีเดียวนะครับสามารถเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ได้หลายกระถางกระถางเดียวเนี่ย เออจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ได้หลายกระถางนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเรื่องของประโยชน์และในส่วนของการเฮ็ดเป็นไม้ประดับ ซึ่งอาจจะมีการปลูกเป็นแปลงหรือว่าปลูกเป็นกระถางก็แล้วแต่นะครับนอกจากนั้น เรายังสามารถที่จะใช้นะครับในการที่จะ เอาไปทำเป็นนี่ครับ เนี่ยคล้ายๆกับใบเตยเวลาที่ เราขาย ขายดอกไม้บูชาพระนะครับเขามัดใส่ไอ้ดอกบัว มัดใส่ดอกไม้ชนิดต่างๆนะครับในการที่จะ ทำเป็นอดอกไม้ ในการบูชาพระนะครับเพชรเป็นกำเป็นกำโดยมีการใช้ตัวนี้นี่ ซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นเขาใช้ใบเตย ลักษณะสีเขียวนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถเสียเอาต้นเตยด่างตรงนี้ ไปมัดแท่นใบเตยได้นะครับสามารถที่จะเป็นไม้ประดับได้นะครับ ที่จะประดับกับ สำหรับมัด ดอกไม้ในการบูชาต่างๆเนาะ แล้วก็ประโยชน์อันที่สามนี่ เเขาจะเขาจะมีการ เขาเอ่นว่า พับนะครับเป็นรูปดอกไม้ต่างๆนะครับคล้ายๆกับใบเตย เวลา ในการไปจัดซุ้ม จัดงานแต่งงานงานบวชงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขามีการจับเฮ็ดเป็นผ้านเฮ็ดเป็นรูปดอกไม้อย่างต่างๆนะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือลักษณะของประโยชน์นะครับจาก เตยด่างตรงนี้นะครับนี่เด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็เลยให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับฟังกันนะครับซึ่งนะครับ ต้นเตยด่างนี้นะครับ จะสามารถปลูกได้นะครับใน ลักษณะของ ทั้งอยู่กลางแดด กลางแจ้งก็ได้ อยู่ในร่มก็ได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยอยู่ในร่มรำไรแบบนี้ครับนี่พ่อแม่พี่น้องครับ มีแสงเขามาแน่เอ่อบ่เขามาแน่ต่างๆ สามารถที่จะปลูกได้แล้วก็ปลูกได้ง่ายปลูกทั้ง ลงไปในดินนะครับลงไปในดินก็ได้ เอ่อหรือปลูกในกระถางที่ใส่ดินหรือใส่เฉพาะกาบมะพร้าวก็ได้นะครับ ใส่กาบมะพร้าวมะพร้าวใส่แกบอันนี้ใช้แกบนี่ครับ ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็น เป็นพืชที่ปลูกง่าย ดูแลง่ายนะครับบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับรวมทั้ง ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนะครับก็สวยงามขนาดนี้ครับพ่อพี่น้องครับนะครับ เอาครับสำหรับมื้อนี้นะครับเอาก็เลยพาพี่น้องป้องไปมาเบิ่งนะครับ สำหรับตอนนี้เนาะหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเอานี่สมมติว่ากอนี่นี่ เฮาก็สามารถแบ่งออกได้นะครับจากหนึ่งกอ ก็ออกเป็น สี่หนึ่งนี่ครับมาเบิ่งใกล้ เด็ดสอง สามสี่นะครับ ซึ่งก่อนเสือไปปลูกเขาก็ต้องเอาเด็ดอันนี้ออกจักหน่อย นะครับ เด็ดใบที่บ่งามออกจักหน่อย เวลานั้นก็จะได้สวยๆนะครับนี่เอาออกจักหน่อยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็เด็ดเด็ดหากออกหน่อยนะครับซึ่งอันที่จริงก็ต้องมีกรรไกรตัดกิ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาปลูกง่ายนะครับนี่คือลักษณะ หมายถึงว่าเอาออกสักหน่อยนะครับนี่นอกจากนั้นยังมีต้นน้อยๆแบบนี้ครับนี่พี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับนี่เด็ดออกจักหน่อยพอเลี้ยวเบิ้งแล้วมันสิได้งามนะครับอืมเนาะ นะครับ ซึ่งมองนี้ก็สามารถมาเบิ้งได้นะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมะค่าบูรพา มหาสารคามครับบ้านมะค่า ตำบลมะค่าอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ จำหน่ายพันไม้ทุกชนิดนะครับรวมทั้งไม้ประดับ ประเภทเตยเหลืองแบบนี้นะครับเอาตอนนี้ครับได้เวลาแล้วครับนะครับในการที่จะปลูกนะครับเนาะซึ่งการปลูกก็ง่ายมากครับพี่น้องครับนี่ นี่หลังจากที่เสียหญ้าได้หญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับปรับพื้นที่ให้สวยงามเนาะ เออแล้วก็นอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่เอามาเบิ่งป้ายโฆษณาเฮา นะครับอ่าสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับแฮปปี้ การเกษตรนะครับเป็นพื้นที่นะครับในการที่ เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมะค่าบูรพามหาสารคามครับมีการจำหน่าย หลากหลายอย่างด้วยกันนะครับมีป้ายโฆษณาเนี่ยจักหน่อยเนาะครับเนาะ อย่างเช่นตัวนี้ครับนี่ แฮปปี้มัชรูมนะครับจำหน่าย เชื้อเห็ดทุกชนิดเลยนะครับเห็ดละโงกเห็ดบวกเห็ดเพาะเห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดรวมนะครับนี่ร่วมกันอยู่นี่เลยครับ อยู่ที่นี่ครับ แฮปปี้มัชรูมจากแฮปปี้การเกษตรนะครับเนาะเอาบานี้เฮาว่าเบิ้งครับพี่น้องครับบานี้ในการปลูกนั้น ง่ายนิดเดียวเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ง่าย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 ครับโดยวิธีการนี่ก็คือนี่แหละครับ เอาปลูกปั๊บนี่อืม บ่ต้องห้องพื้นห้องยังนะครับอืมหลังจากที่เราขุดเรียบร้อยแล้วนะครับขุดเป็นร่องไว้เลย หลังจากนั้นก็เอาลงเลยครับเอาลงเลยนะครับ อืมเอาลงเลยนะครับ ต้นใหญ่กับต้นเล็กสลับกันไปครับเพราะว่าอีกสักหน่อยเขาก็จะแตกกอนะครับ นี่ เขาก็จะแตกกอนะครับเห็นไหมเอาลงไปเลยแล้วก็ความห่างก็ประมาณสัก สิบเซนครับพี่น้องครับสิบเซน เพราะว่าเขาปลูกง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากติดแล้วเขาจังมาบำรุงกันนะครับเรื่อง เอ่อปุ๋ยต่างๆเนาะจังมาบำรุงในการใส่ปุ๋ยคอกนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ใส่ฮอร์โมนพืชต่างๆนะครับ แล้วเหรอครับพ่อพี่น้องครับนี่ง่ายบ่นี่ สำหรับเตยเหลืองของเรานะครับเนาะ เตยด่างเตยด่างที่มีสีเหลือง นะครับเนาะอืมเนาะ นี่นะครับและนอกจากนั้นนะครับเฮาก็สิ เฮาก็สิปลูกไปครับนี่โดยวิธีการหนึ่งสินี่ นี่ง่ายๆนี่ครับนี่ อยู่ข้างถนนนี่นี่ ติดก้นเรื่อยๆครับขุดไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนู้นเลยครับสุดด้านนู้นนะครับแล้วก็สุดด้านนู้นนะครับ รวมแล้วประมาณสักร้อยเมตรนะครับในพื้นที่ มองนี้เนาะนะครับเอา เอาครับสำหรับวันนี้นะครับเอาเข้ามาถ่ายสุดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ เอา เอาครับสำหรับวันนี้ครับ อ่านี่คือที่เราขุดมาไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยนี่ครับนี่ ตอนนี้แต่ละ กอนะครับอืมเห็นไหมครับเอาอย่างเช่นกอนี้ครับนี่ บนนี้ อุ้ยแต่กอบนหน่อยเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นบ่นี่ลักษณะครับ อืมอืมนี่ครับนี่ ได้เบิดนี่ครับพ่อพี่น้องขยายพันธุ์อย่างง่ายเลย โดยใช้วิธีการแตกกอแตกกอ แล้วก็แตกหน่อเนาะนะครับ เอา เอาฝากท้ายสุดกับพ่อพี่น้องป้องไปนะครับเนาะเอาเห็นชัดเจนบ่ เออเอาปรับแสงเนี่ยจักหน่อยเนาะอืม สำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดนะครับที่อยากสี ได้ไม้ประดับนะครับประเภท เตยด่างนะครับเนาะให้ได้เห็นหน้าหมู่บ้านเท่านั้นเนี่ยเออนะครับ หน้าบ้านเท่านั้นเนี่ยนะครับเอากับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันเด้อนะครับสำหรับ ผู้ใดอยากสิมาเยี่ยมชมนะครับสำหรับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มะค่าบุรพามหาสารคามของเรานะครับ ก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับและนอกจากนั้นนี่ครับใน ลักษณะของการที่เฮาสิ เพาะนะครับ ลักษณะของเตย ด่างนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะมา รับไปเพื่อที่จะไปปลูกได้นะครับเป็นไม้ประดับเนาะ โดยกระถางเล็กสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อย กระถางกลางห้าสิบบาทนะครับและก็กระถางใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย กอบักเย่เลยทีเดียวนะครับเนาะ เอานะครับเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับท้ายสุดสำหรับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับ หลายร้อยคลิปนะครับสำหรับตอนนี้ถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับแฮปปี้ การเกษตร แชนแนลนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ผม พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับก็สิได้ พาทีมงานนะครับในการปลูกเพื่อเสียให้ หน้าบ้านนะครับหน้าศูนย์ของเรานะครับมีความร่มรื่นสวยงามต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ครับ อุ้ย งาม